ในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับหนีไม่พ้นเลยนะฮะที่เราจะต้องมีการสร้างไฟล์ข้อมูล ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมันคือข้อมูลของดิจิตอลเรื่องของข้อมูลมันก็จะมีหน่วยวัดนะครับ ซึ่งเราได้ยินกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ ซึ่งมันจะมีผลนะครับส่งผลมากเลยในการทำงานของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่กำลังฝึกทำงานในเรื่องของออนไลน์ หรือท่านที่กำลังขายสินค้า รูปภาพเวลาเราจะอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะมีการจำกัดขนาดของรูปภาพ คราวนี้ผมพูดก่อนตรงนี้ว่า ขนาดของรูปภาพถ้าพูดอย่างนี้นะครับ มันจะหมายถึงในเรื่องของ dimension นั่นก็คือกว้างคูณยาว หน่วยของมันก็คือเป็นพิกเซล อันนี้คือรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงกันต่อเนื่องนั่นก็คือว่า ขนาดของรูปภาพที่มันหมายถึงขนาดของความจุของข้อมูล มันจะไม่ใช่กว้างและยาวแล้ว ซึ่งมันจะมีหน่วยเป็นเริ่มตั้งแต่นะครับ เล็กสุดเลยก็คือ 1 บิตนะฮะ1บิตตัวอักษรก็คือ b เล็กนะครับ ซึ่งมีค่า 0 กับ 1 เท่านั้น 1 ไบต์จะเท่ากับ 8 บิต 1 กิโลไบต์จะเท่ากับ 1024 ไบต์ 1 เมกะไบต์จะเท่ากับ 1024 กิโลไบต์ 1 กิกะไบต์ก็จะเท่ากับ 1024 เมกะไบต์ 1 เทราไบต์จะเท่ากับ 1024 กิกะไบต์ 1 เพตาไบต์จะเท่ากับ 1024 เทราไบต์ ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ Excel สังเกตดูนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะสามารถรู้ความจุของรูปภาพของเราได้อย่างไร ให้ท่านเปิด Explorer ขึ้นมาเลยครับ กด Windows แล้วกด E ก็ได้นะฮะ ผมเก็บไฟล์ไว้ตรงนี้ สังเกตดูนะครับว่ารูปภาพแต่ละรูปภาพนะครับ dimensions ก็คือกว้างคูณยาว มันจะระบุเสร็จสรรพเลยนะครับ ว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ส่วนไซส์อันนี้ก็คือข้อมูล ไฟล์แรกนี้นะครับ 275 นะครับ หน่วยก็คือนี่ฮะ KB ตัวนี้มันจะต่อท้ายตรงนี้เลย ถ้าเผื่อตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นให้ท่านคลิกขวานะครับ สมมติ Dimension ปิดอยู่นะครับ มันก็จะหายไป วิธีเปิดก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Dimension ครับ ท่านก็จะได้เห็นว่าไฟล์แต่ละไฟล์มีขนาดนะฮะ Dimension เท่าไหร่ แล้วก็ไซส์เท่าไหร่นะครับ